สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เข้าสู่ประเด็นที่ 3 กันแล้วนะคะ ประเด็นที่ 3 ว่าด้วยเรื่องบทบาทหน้าที่คุณลักษณะบุคลิกภาพ และพฤติกรรมของครู บทบาทของครูในการทำงานร่วมกับบุคลากรในสถานศึกษา ชุมชน และสังคม พวกเราโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง วันนี้จะมานำเสนอมุมมองในแบบโรงเรียนมัธยมขนาดกลางให้เพื่อนๆได้รับฟังกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยหัวข้อแรกนะคะ บทบาทและหน้าที่ของคุณครูในแต่ละวันของคุณครูโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง เดี๋ยวเราไปรู้กันนะคะ ว่าคุณครูโรงเรียนมัธยมขนาดกลางเนี่ยมีบทบาทและหน้าที่กันยังไง ข้อที่ 1 มีการยืนเวรประจำวันตอนเช้าและตอนเย็น มีการตรวจกระเป๋านักเรียนรวมถึงเครื่องแต่งกายและทรงผมข้อที่ 2 กิจกรรมหน้าเสาธงได้แก่เคารพธงชาติ ไหว้พระ สวดมนต์ แผ่เมตตา รวมถึงการมอบเกียรติบัตรและของรางวัลต่างๆ ข้อที่ 3 มีคุณครูหรือผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้ทำการพูดคุยกับนักเรียนหน้าเสาธง ข้อที่ 4 กิจกรรมโฮมรูมที่นักเรียนต้องเข้าพบคุณครูที่ปรึกษา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณครูประจำชั้น เพื่อพูดคุยซักถามเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านการเรียน หรือปัญหาทางด้านครอบครัว ข้อสุดท้าย ช่วงเย็นเนี่ยคุณครูทุกคนจะต้องไปที่หอประชุม เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมคลินิกวิชาการ เพื่อให้นักเรียนที่ยังส่งงานไม่ครบ หรือคะแนนไม่ถึงตามมาตรฐาน มาส่งงานที่คุณครู หัวข้อต่อไปนะคะ คุณลักษณะและการแต่งกายนะคะ การแต่งกายของคุณครูในโรงเรียนมัธยมขนาดกลางเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกคนจะแต่งกายอย่างถูกต้องสุภาพเรียบร้อยและสวยงามค่ะ มีการแต่งกายตามสีประจำวัน เว้นแต่วันจันทร์ที่สวมใส่ชุดสีกากีหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชุดข้าราชการค่ะ และวันพุธที่สวมใส่เครื่องแบบชุดลูกเสือหรือชุดผู้บังคับบัญชาลูกเสือ บางโรงเรียนอาจจะมีการใส่ชุดลายพระราชทานหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสื้อผ้าลายขอนะคะ หัวข้อถัดไปเกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างครูกับนักเรียน เกี่ยวกับภาษาที่ครูใช้ในการพูดโต้ตอบกับนักเรียนค่ะ การสื่อสารเนี่ยคุณครูนะคะจะมีสีหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดีอยู่เสมอ และมีการใช้ระดับภาษาในการพูดการสื่อสารกับนักเรียนเนี่ยทั้งแบบทางการและแบบกึ่งทางการ แต่เป็นการใช้ถ้อยคำภาษาที่สุภาพทั้งสองแบบ เพื่อให้นักเรียนรู้สึกคุ้นชินและผ่อนคลาย ไม่ก่อให้เกิดความเครียดในห้องเรียน บุคลิกภาพและพฤติกรรมของครูนะคะ คุณครูมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ทั้งการจัดการเรียนการสอน และการทำงานทั่วไปภายในสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นงานด้านธุรการ งานกิจกรรม และอื่นๆ คุณครูมีการจัดการเรียนการสอนที่พร้อม และเข้าสอนตรงเวลาอยู่เสมอ มีการเตรียมตัวและเตรียมอุปกรณ์ที่ช่วยในการสอน เพื่อให้การสอนเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ หลังจากที่ฟังมาจนถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ พวกเราหวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้ในประเด็นที่ 3 ของโรงเรียนมัธยมขนาดกลางไปไม่มากก็น้อย ได้รู้ถึงบทบาทหน้าที่ของการเป็นครู ว่าในแต่ละวันต้องทำอย่างไร มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ได้รู้ถึงวิธีการแต่งกายของครู ว่าควรมีการแต่งกายอย่างไรให้เหมาะสมได้รู้ถึงวิธีการสื่อสารกับนักเรียนว่าควรใช้ถ้อยคำภาษาอย่างไรให้เหมาะสม ได้รู้ถึงการประพฤติตนกับนักเรียน การสะท้อนคิดในครั้งนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงบทบาทหน้าที่การแต่งกาย ภาษาและการสื่อสารของครูในโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง ว่ามีความแตกต่างอย่างไรกับโรงเรียนมัธยมขนาดอื่นๆ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการสะท้อนคิดเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
You come on, baby, you number one, babe. You know I love you, but I think you do love me. I want you my side.